ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ แกงไก่ ใส่หยวกหรือใส่ต้นกล้วยนะฮะ ก็ มาเริ่มรับทานกันเลยฮะ แกงไก่ ใส่หยวกกล้วย ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ แกงไก่ ใส่หยวกหรือใส่ต้นกล้วยนะฮะ วัตถุดิบก็จะมีนะฮะไก่ไก่ซึ่งสับไปแล้ว ฮะ ก็จะมีนี่ฮะต้นกล้วยเขาเรียกว่าหยวกฮะทางเหนือเรียกว่าหยวกหยวกกล้วยฮะ ส่วนเครื่องแกง พริกแห้ง หอมแดง มะแขวนมะแขวนอันนี้เครื่องเทศทางเหนือเอ่อรสชาติมันจะ กินตัวมันเองเนี่ยจะเหมือนหม่าล่าฮะ และนี่ก็เป็นกระเทียม ก็เป็นข่ากับตะไคร้ นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำพริกแกงกันเลยฮะ ใส่ข่ากับตะไคร้ กระเทียม มะแขวน พริกแห้ง แล้วแต่ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ โขลกนะครับ ใบมะกรูด หอมแดงฮะ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ครับต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มกระบวนการเราจะแกง ก่อนเอ่อก่อนที่เราจะใส่น้ำใส่ลงไปเดี๋ยวเราต้อง รวน นะ ตัวไก่ กับพริกแกงก่อนนะ
ตอนที่เรารวนไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำของไอตัวไก่เนี่ยก็จะออกมา
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าเข้าไปด้วยเลยฮะ เพื่อน้ำปลาร้าเนี่ยเข้าไปในในเนื้อไก่ด้วย ครับเมื่อเรารวนได้ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอา น้ำล้างก้นครกนะ ใส่ไปฮะ ตามสูตรฮะ แล้วก็จะเพิ่มน้ำลงไปฮะ พอประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ หยวกกล้วยนะฮะหรือต้นกล้วย ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ตัว หยวกกล้วยนะฮะ นี่ฮะหยวกกล้วยหยวกกล้วยนี่ก็เอาเอาเฉพาะอ่อนๆด้านในมันนะฮะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะจะแข็งจะจะเหนียวจะจะหยาบฮะ ปิดฝาไว้ฮะ ครับเดี๋ยวเราจะ ชิมรสและจะปรุงรสฮะ เราจะใส่ใบมะกรูดลงไปนะฮะ ก็ เรียบร้อยฮะ ปิดแก๊สครับ เรียบร้อยครับ แกงไก่ใส่หยวก สวัสดีครับ ก็ มาเริ่ม รับทานกันเลยฮะ แกงไก่ ใส่หยวกกล้วย มา เอาเลยครับ อืม อร่อยครับ แกงประเภทนี้ ทางเหนือเขาจะใส่ เขาเรียกมะแขวนครับ คือรสชาติมันเนี่ย ถ้าเรากินกันกินตัวมันตรงๆเลยนะ มันจะออกเหมือนเป็นคล้ายๆหม่าล่าฮะมันจะมีการแบบลิ้นนิดๆนะฮะกระเด้าลิ้นเขาเรียกกระเด้าลิ้นนิดๆอืม เวลาใส่ในเครื่องพวกนี้ไปแล้วมันก็จะทำให้หอม สดน้ำหน่อยฮะ ชื่นใจ อร่อยมาก มันจะหอมเครื่องแกงมากเลย อืม ถือว่าอร่อยฮะ <laughs> สุดยอด <laughs> กลมกล่อมมาก ต้นกล้วยนี่ก็ ไปเอาจากสวนข้างข้างบ้านนะ <laughs> สวนในเจ๊ข้างบ้าน <laughs> ไม่ได้ขโมยฮะแต่ขอแล้วบอกเขาแล้ว ที่บ้านไม่ได้ปลูกมา บ้านมีแต่ทุเรียนกับเงาะ มังคุด ไก่เคี้ยว ติดหนังอะ จะกรอบๆอะกรึบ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  โอ้อร่อยจริงฮะ สุดยอดฮะ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ และกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง มีอะไรให้กดกดให้หมดเลยเพื่อได้เอ่อทำให้เรามีกำลังใจในในในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บาย